ค่ะขอขออีกหนึ่งภาพนะคะเป็นภาพที่ถือเกียรติบัตรนะคะ
อ่ะคุณโต้งล่ะ
สาขาต่อไปเป็นเทคนิคพื้นฐานและช่างกลโรงงานนะคะ สาขาต่อไปนะคะเป็นสาขาช่างเชื่อมโลหะนะคะ นำโดยท่านอาจารย์พยาวสุข สาขาไฟฟ้ากำลังเตรียมตัวเลยนะคะ
ยิ้มหวานคัก
สาขาช่างไฟ ขออีกภาพค่ะเป็น เกียรติบัตรที่ถือพร้อมกันนะคะ โอเคค่ะ สาขาแขนงวิชาสามัญสัมพันธ์เตรียมตัวนะคะค่ะท่านอาจารย์สุชาติเกษีสังนะคะ แล้วก็ท่านอาจารย์บัวชมพูนะคะปีมา ท่านอาจารย์ นะคะ มีสีสันนะคะสำหรับวิทยาลัยของเรานะคะสาขาวิชาต่อไป
ลมใส่น้ำ
เป็นเป็นการสร้างความตื่นเต้นให้กับ เพื่อนคณะคุณครูด้วยกัน ค่ะสาขาวิชาต่อไปเป็นคหกรรมนะคะแล้วก็เสริมสวยนะคะ ค่ะสาขาวิชานะคะ วันนี้นะคะท่าน ไม่สบายนะคะลานะคะก็จะมีนะคะน้องหมิวนะคะนางสาวพนิพาทุมทองนางสาวสุภลักษณ์คำตุ้มนะคะนางสมเด็จพระสุพรรณนะคะนางสาววรวรรณกุศลพันธ์นะคะนางสุพนีรุ่งแสงนะคะ นายฉัตรชัยกิ่นจันทร์นะคะนายอานาวินคังกลางนะคะนางสาวอารุณีพิมพ์สอนนะคะนางจุฑามาศป้อมสุวรรณนะคะ นางสาวนฤทัยศรีสังขารและนางสาววันสิริจิตบุญนะคะ โอเคค่ะยืนตรงค่ะสวยค่ะ
สวยมาก
ฝึกประสบการณ์นะคะมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะคะ
มอบให้ในพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือนักเรียนที่จะจบการศึกษาไปเราจะมอบให้ในพิธีกีฬาสี
ดารณี มหา วรวงศ์ปัตมา วรพัชรียิ่งยศ คณะคุณครู ทุกคน เจ้าหน้าที่ และก็นักเรียนนักศึกษาที่น่ารักทุกคนนะครับ ความรู้สึกแรกลุงอยากจะเล่านะ ทดสอบพอ ก้าวเท้าลงที่เหยียบพื้นแผ่นดิน สาวพระจ้างศรีสะเกษ ขนลุกเลยไม่ได้ว่าไม่ได้เป็นนะ ไม่ได้รู้ว่าเป็นอะไรขนลุก เป็นความรู้สึกว่าเออเรากลับมา เหมือนบ้านหลังหนึ่ง วันนี้เป็นวันที่ถือว่าเป็นอีกวันวันดีเป็นวันพระ นะครับเราทำกิจกรรมพอดีท่านผอ.ราศีสไลมาพอดี
อ้าว ผอไหน
ลูกแอบลูกๆแถวหลังแอบนิดนึงลูก นะครับ สืบเนื่องจาก ที่ผ่านมา ผมเคยสังเกตว่าเราไหว้พระหลายครั้งก็เห็นว่าพุทธรูปเรา สีมัน ลอกแล้วก็มันดูแล้วไม่ไม่สง่า ไม่สง่างาม ก็เลยได้บอกคุณครูประจักษ์ว่าทำสี พระให้ผอ.หน่อย สิ่งที่จะทำให้พวกเรา ดูสวย ในสายตาเชิญครับท่านผอ.ครับ เราได้รับเกียรติจากท่านแล้วนะครับก็เลย บอกให้คุณครู ประจักษ์ ว่าทำสีให้ผอ.หน่อย ในที่นี้ก็คือว่าทำให้สวยงาม ซึ่งจริงๆแล้วพระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระพุทธรูปทองเหลืองผิวทองเหลืองอยู่แล้วใช่ไหมประจักษ์ นะครับซึ่งก็ทำสีพ่นจริงๆพอจริงๆแล้วเนี่ยพออยากให้เป็นทองเหลืองโดยที่ไม่ต้องพ่นสีนะ แต่ประจักษ์บอกว่า เขาทำไม่ละงานไม่ละเอียดก็เลยขอขอพ่น นะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันดีที่ทางคณะผู้บริหารคณะครู และนักเรียนนักศึกษา ได้อัญเชิญพระพุทธรูปปฏิมา ขึ้นประดิษฐานณแท่นมณฑป ของวิทยาลัย สาวช่างศรีสะเกษ ก็เป็นอีกอีกวันหนึ่งที่เป็นถือว่าผมว่าเป็นวันดีโดยที่ท่านผู้อำนวยการเทคนิคราศีสไลท่านมา เป็นกำลังใจให้กับสาวช่างศรีสะเกษเรานะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณท่านเราตบมือให้กับท่านด้วยนะครับ ที่มีวิทยาฐานะเพิ่มขึ้น อีกท่านหนึ่งก็คือครูเจี๊ยบนะครับ
ลุกขึ้นคุณเจี๊ยบไหน
ครูเจี๊ยบ